โทษนะครับถามอะไรหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผมจัดฟันอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นไงมั่งได้ข่าวว่าหมอบอลบอกว่าค่อนข้างทรหดทีเดียวเลยกว่าจะได้แบบนี้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเคสไม่เอาดีแล้วดีแล้วเออเคสเนี้ยจะบอกไว้นิดนึงว่ามีดราม่าก่อนจัดด้วยอ่ะเล่าให้เขาฟังหน่อยซิว่ามันเป็นดราม่ายังไง
อ่ะ
อืมกว่าจะได้จัดก็เสียน้ำตาไปหลายไปหลายถังเหมือนกันค่ะ
อืม น้ำตาร่วงปะ ไหลถังเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเอ่อเคสของเราจะเป็นเคสที่แบบว่ายากมากเหมือนกันคุณหมอท็อปบอกว่ายากยาก
อืม
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเออก่อนหน้าที่มาเจอกันเนี่ยเออไปปรึกษามาหลายที่เนาะ
มาก ใช่ค่ะ
ก็เออโดน
ไปมาสองสามที่
ผิดหวังมาหลายที่นะว่าเขาจัดไม่เออไม่จัดให้เราเพราะว่าอะไรถึงไม่จัดนะครับ
ใช่ เอ่อของเรานี่มันเอ่อปัญหาที่สำคัญเลยก็คือเราเป็นโรคเหงือกเหงือกอะค่ะเหงือกร่นแล้วก็ ฟันก็ซ้อนเกใช่ไหมคะส่วนฟันหน้าตอนแรกยื่นยื่นออกมาเหยินออกมาส่วนฟันข้างล่างนี่ก็ซ้อนทับกันเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะแล้วก็จะมีปัญหาซี่ซี่นี้ซึ่งอ่ามันโยกมากเหมือนจะ say goodbye ช่องปากไปแต่ว่า
ใช่อันนี้ confirm
ใช่
มันจะหลุดเหรอครับหรือมันยังไงอะ
เอ่อตอนแรกคือ เป็นโรคเหงือกค่ะแล้วก็ไปรักษาที่ที่ที่คลินิกคลินิกแห่งหนึ่งแล้วคุณหมอก็แซะทำการผ่าตัดนะคะคือผ่าตัดเหงือกออกไปแล้วทีนี้กระดูกกระดูกฟันมันก็คือเหลือน้อยมากมันก็เลยฟันก็เลยโยกซึ่งก็
เดี๋ยวต้องให้ข้อมูลนิดนึงก่อนว่าคนที่เป็นโรคเหงือกนะครับนอกจากเหงือกร่นแล้วเนี่ยถ้าเป็นในกรณีที่เป็นหนักๆครับ อย่าลืมว่าเหงือกกับกระดูกมันอยู่ติดกันเหงือกมันร่นนั่นหมายความว่ากระดูกมันก็หายไปด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกระดูกที่มันรองรับฟันอยู่เนี่ยมันก็ค่อยน้อยลงไปน้อยลงไปตัวฟันมันเหมือนกับต้นไม้ที่มันปักลงไปในดินดินมันน้อยลงไปต้นไม้มันก็เริ่มโยกเหมือนกันเลยครับกับฟันฟันก็เริ่มโยกนะครับเพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นจุดจุดหนึ่งที่ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันว่าจัดได้จัดไม่ได้จัดยากหรือเปล่าเขาค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้ครับ อ่ะแล้วไงต่อครับ
ก็ เราก็ไปมาหลายที่นะคะจนจนวันหนึ่งเราก็เอ้ยไม่รู้จะไปไหนแล้วทีนี้เราก็บ้านเราอยู่แถวๆนี้เราก็เลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาให้
เอาแล้วมาเจอที่นี่ได้ยังไง
พี่วินพามา ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยก่อนหน้านี้คือคือคือไม่รู้ข้อมูลอะไรอะไรเลยก็เลยบอกเอ้ยพี่ไปเอ่อบอกพี่วินนะคะพี่วินมอไซค์บอกพี่เอ่อตะเวนพาหนูไปหาคลินิกทำฟันแถวนี้หน่อยเพราะว่าหนูอยากจัดฟันมากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็พามาเอองั้นลองมาสาสารแดงซอยหนึ่งดิอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออเนี่ยเนี่ยมีอยู่คลินิกนึงเราก็เราก็ไม่รู้จักนะคะตอนแรกเราก็นั่งมาเออ
ไม่ ไม่รู้เลยเหรอ ถามวินมาเลย
ใช่พี่วินพามา
แสดงว่าต้องขอบขอบคุณวินนะครับแบบนี้ที่ทำให้มาเจอกัน
เป็น <laughs> เออเป็นเหมือนโชคชะตาต้องมาเจอต้อง
วิน
ต้องมาเสียน้องไม่ต้องมาเสียน้ำตาที่นี่
มาทำที่นี่ <laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ
แล้วไงต่อแล้วทีนี้คุณหมอส่งไปเอ่อคุณหมอจัดให้เลยไหมครับวันแรกๆเจออะไรมาบ้างเล่าให้เขาฟังสิ
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ เอ่อตอนแรกก็ พิมพ์ฟันปกตินะคะแล้วก็เอ่อมีอุดฟันหลายซี่เหมือนกันเสร็จแล้วก็ถอนฟันคุดค่ะหลังจากนั้นก็
ส่งกลับไปเรื่องเหงือกไหม
เออยังค่ะคุณหมอบอลก็นัดให้มาเจอคุณหมอท็อปนะคะว่าว่าว่าเคสนี้จะยังไงจะได้ใส่เหล็กดัดฟันเลยหรือเปล่าอะไรยังไง
จำได้ละ
อืมใช่แล้วทีนี้พอพอเรามาคุณหมอท็อปก็
หมอเขาจะไม่จัดให้เหรอครับ
บอกว่า เออไม่เชิงค่ะแต่คุณหมอ
ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งคุณหมอท็อปบอกว่ายังไม่พร้อมประกวดนางงามนะคะ
เออยังไม่พร้อมสวย
อืม
ยังไม่พร้อมทำสวย
ให้กลับ ให้กลับไปแบบว่ารักษาเนื้อรักษาตัวบำรุงร่างกายให้ดีให้ดีกว่านี้แล้วค่อยมา
เออใช่
อืม
คุยกันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่ บำรุงยังไง
โดยที่เอ่อ คุณหมอบอลก็ จัดแจงเรื่องเอ่อนัดนัดคิวนะคะเจอเอ่อกับคุณหมอเหงือกก็คือคุณหมอปุ๋มค่ะ
หมอปุ๋มอืม
หลังจากนั้นเราก็ทำการรักษากันอยู่ระยะหนึ่งหลายเดือนเหมือนกันอืม
อืม
เออแล้วแล้วทรมานไหมครับตอนช่วงรักษามันแบบว่า
กว่าจะได้จัด เออ ช่วงแรกๆก็ก็เจ็บเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีความตั้งใจอะค่ะคือตั้งตั้งใจว่าจะจัดฟันเพราะว่าฟันเราสุขภาพช่องปากฟันเรานี่มันมันแย่มากๆคือแบบว่า เราตั้งใจจะทำอะเออแล้วเราก็ต้อง ต้องทำให้ได้เนาะเราก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะคะอันไหนที่ต้องรักษาเราก็ต้องรักษาไปก่อน
เออแต่แต่อันนี้นี่ขอขอชมนะครับว่าเออเจอคนไข้แบบเนี้ยหมอชอบนะคือญาติยังไงตามแต่ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยเหมือนกับพร้อมสู้อะครับ
อืม
เออเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างเลยว่าเออคนไข้เนี่ยให้ความร่วมมือดีมากจากเดิมหมอจำได้เลยว่าฟันโยกแบบไม่น่าจะเก็บได้อะ
อืม
สุดท้ายแล้วแบบเอ้ยมันยังอยู่กับเราได้ครับอันเนี้ยอันนี้ต้องชมคนไข้เลยนะครับ
แบบ เอามือเอามือจับแล้วมันแบบมันจะโยกเลยเหรอ
เฮ้ยโยกเลยโยกชัดเจนมากเลยครับ
โยกค่ะโยกเพราะว่ากระดูกฟันเหลือน้อยมากแต่แต่หลังจากทำการรักษาเหงือกแล้วนะคะคุณหมอผมช่วยช่วยเยียวยานะคะรักษา
อ๋อ
ตามเป็นไปตามขั้นตอน เหงือกก็ดีขึ้นนะคะเหงือกก็อาจอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ๋อ
cover ฟันทั้งได้ได้ดีเหมือนเดิมแต่ว่า
อืมอืมอืม อืมอืมแต่ก็ดีขึ้นแต่ก่อนใช่ไหมครับ
มันดีดีขึ้นแต่ก่อนนะคะอืม
โอ้โหแล้วกลัวปะ
อะไรนะคะ
กลัวไหมครับ <laughs> แบบตอนทำไม่กลัวเลยเหรอคือแบบมาด้วยใจสู้อย่างเดียว
อ๋อไม่กลัวค่ะ คือ ใช่คือตั้งใจตั้งใจว่าจะได้จัดยังไงก็ต้องได้จัดฟันอะไรเงี้ยถึง
คือคือโดนหมอปฏิเสธมาเยอะ
ใช่เราเราเราก
อืม อันนี้เป็นเหตุผลที่เสียน้ำตาด้วยปะ
็
โอ้ยมันเสียไม่เสียหลายช่วงไม่เสียหลายต่อ
เอา เสียหลายช่วงเหรอมีช่วงไหนบ้างครับ
ไม่เราเราเราคือเราทำเยอะไงฮะคือเรารักษารักษาหลายอย่างมากหลายขั้นตอนมากแล้วก็คือใช้เวลาใช่ไหมคะทุกอย่างต้องใช้เวลาในการรักษาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราแค่แค่กลัวว่าพอเราทำเอ่อเหมือนกับอะไรฮะปูพื้นฐานให้ดีแล้วเรากลัวเราไม่ได้จัดอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบเกิดอาการนอย
อื ม หน่อย
เออคิดมากเสียน้ำตาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมแล้วณตอนนี้เป็นไงมั่ง
ตอนนี้เอ่อหลังจากรักษาโรคเหงือกกับคุณหมอปุ่มแล้วนะคะ
อืม
พร้อมประกวดแล้วบอกเขาไป
ก็ เออคุณหมอบอลก็ส่งส่งต่อนัดนัดให้คุณหมอท็อปอะค่ะมามาเจอกับคุณหมอท็อปแล้วคุณหมอท็อปก็บอกว่าเอ่อเคสของเราเป็นเคสที่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนอ่ะขากรรไกรสั้น